สวัสดีครับ วันนี้นะ ผมจะให้ดูตอนผมไปชาร์จ Nissan Leaf E Plus เป็น หกสิบสอง กิโลวัตต์ hour มันอาจจะไม่ไปถึงเมืองไทย ที่เมืองไทยนี่มันจะเป็น สี่สิบ กิโลวัตต์ hour แต่ว่าผมจะดูให้ดูว่าในอนาคตที่เมืองไทยจะได้อะไรของดีนะ โอเค แล้วก็ก่อนเราเริ่มนะ ผมจะต้องอธิบายหน่อยว่า ผมได้ขับไปที่ดุมบอสโอเคไม่สำคัญหรอก แต่ว่ามันมีที่หนึ่งที่นอร์เวย์ที่มี สองร้อย แอมป์ CHAdeMO plug ใช่ ที่เมืองไทยกับส่วนใหญ่หลายที่นะเขาจะมี CHAdeMO เวอร์ชันหนึ่งแล้วมันจะเป็นแค่ ร้อยยี่สิบห้า แอมป์แล้วบางที่มันอาจจะเป็น ร้อยสามสิบห้า แอมป์แต่ว่ามันก็จะเป็น CHAdeMO หนึ่งแล้วก็เราต้องการคันนี้อ่ะมันมันใช้ CHAdeMO สองนะ CHAdeMO สองนะตามตาม specification มันจะเป็น up to สี่ร้อย แอมป์แล้ว แต่ที่เราเจอที่ดุมบอสนั่นเป็น สองร้อย แอมป์ก็แปลว่า สองร้อย แอมป์มันก็จะเป็นประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์โอเคนั่นแหละเราจะเปิดวิดีโอให้ดูนะ อันนี้นะ โอเค ข้างบนข้างบนข้างซ้ายนี่เป็น Nissan Leaf คันนี้แล้วก็เราก็ชาร์จที่สองร้อยแอมป์มันนะแล้วก็ ข้างขวานั่นนะอันนั้นนะมันจะเป็น Leaf เหมือนกัน แต่ว่าเราชาร์จที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ข้างล่างที่มันเป็นจอสีฟ้า อันนี้เป็น Zoe แล้วก็ข้างล่างสุดข้างขวา อันนั้นนี่เป็น e-Soul แล้วทำไมผมเทียบกับคันหลายคันเนี่ย Zoe กับ Leaf มันขับได้พอๆกันประมาณ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรนะนะ แต่ว่า Zoe มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า แล้วก็แบตเตอรี่เล็กกว่า แล้วก็ e-Soul นี่แบตเตอรี่พอๆกับ Leaf หรือว่าจริงแบตเตอรี่มันใหญ่กว่า มันเป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์ hour Leaf เป็น ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ hour แล้วก็ e-Soul มันก็ขับได้ไกลกว่า แล้วก็ e-Soul ก็มี active cooling แต่ว่าผมก็อยากจะให้อยากจะเทียบกันหลายคันเนี่ย แล้วก็ โอเค Leaf มันก็รับมันก็รับตั้ง หกสิบเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยหกสิบหก กิโลวัตต์นะนะ แล้วก็มันไม่ใช่เหมือน เอ็ม จี นะ เอ็ม จี รับ เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์แป๊บเดียวแล้วมันก็ปลิ้วตกเหี่ยวเลย คันนี้นี่เออมันก็ยังรับตั้งนานเลยเนี่ย แล้วมันก็ค่อยๆลดลงก็ลดลงละผมก็ชอบนะ charging curve ของ Leaf เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะว่าผมเทียบกับ ตอนเราชาร์จที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะแล้ว ที่จริงเราต้องเราตอนนี้เราเทียบกันไม่ได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าตอนผมเทียบเปอร์เซ็นต์นะ ตอน Leaf ที่มันชาร์จเร็วอ่ะมันจะร้อนขึ้นเร็วกว่า และปัญหากับ Leaf อ่ะคือมันไม่มี active cooling อ่ะมันไม่มีพัดลมอะไร ถ้ามันร้อนเนี่ยมันก็ร้อนนั่นนะ แต่ว่าผมจะเช็คดูแล้วว่า ตอนเราชาร์จเร็วเนี่ยนะชาร์จด่วนมันจะมันจะร้อนกว่าประมาณ สามถึงห้า องศา แล้วก็ตอนแบตเตอรี่มันร้อนเนี่ยว่ะก็แปลว่า อุณหภูมิข้างนอกกับอุณหภูมิข้างในมันจะต่างกันเยอะ แล้วตอนเราเริ่มขับ มันก็จะ cool down เร็วกว่าเดิม ถ้ามันร้อนมากใช่ประมาณนั้นนะอันนี้มันเป็นเคสที่นอร์เวย์ที่เมือง Thai ผมไม่รู้น่าจะเป็นยังไงเมือง Thai นี่มันเป็นอีกเรื่องนะเพราะว่าที่นี่นะข้างนอกมันก็เป็นประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะตอนผม test เนี่ยนะ ใช่แล้ว ผมก็ไม่รู้นะที่เมือง Thai มันจะเป็นยังไง อันนี้นี่ก็ ก็จะให้ดูอย่างเดียวว่ามันเป็นยังไงที่นี่นะ แต่ว่า Zoe นะ มันชาร์จไม่เร็วเลย เพราะว่า Zoe มันมันจะมี limit ว่าแค่ ร้อยยี่สิบห้า หรือว่า ร้อยยี่สิบสี่ แอมป์มันไม่ไปเกินนั้นอ่ะ แต่ถ้าเราสังเกต Leaf หรือว่า คันอื่นเนี่ย Leaf หรือว่า e-Soul มัน e-Soul มันรับประมาณ สองร้อย ใช่ Leaf e-Soul ก็เป็น สองร้อย แอมป์เหมือนกันเหมือน Leaf แต่ว่า Leaf ที่จริงอ่ะมันรับมากกว่า สองร้อย แอมป์ได้ เรามีแค่ สองร้อย แอมป์เนี่ย แต่ว่าถ้าเราจะได้ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ตาม specification ของ Leaf นะเราต้องการ สองร้อยแปดสิบห้า แอมป์และมัน charger มันอาจจะใช่ charger มันมันมีแต่ว่า ปัญหาคือสาย CHAdeMO มันมันเป็นแค่ สองร้อย แอมป์มันก็อยู่นี่นั่นนะเขาเรียกอะไร bottleneck กันนะใช่ไหม ก็ ก็เราก็ ทำอะไรไม่ได้หรอก เรา เจ็ดสิบห้าไอ้เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์เป็นเร็วสุดแล้วที่เราได้ที่นอร์เวย์นะ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมเช็คนะว่ามันชาร์จเนี่ยมันมันมันก็ชาร์จเร็วเร็วนั่นเนี่ยนะถ้า Leaf Leaf เร็วนี่มันเกือบจะไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Leaf Leaf ช้าไปถึงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วอ่ะ มันเร็วกว่าประมาณ ขึ้นอยู่กับว่าจะชาร์จไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะเร็วกว่าประมาณ สิบ สิบสอง สิบถึงสิบสอง นาที ถ้าชาร์จถึงประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เป็น สิบสอง นาที ถ้าชาร์จหลังจากนั้นถ้าไปชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันจะเป็น สิบ นาที เพราะว่าตอนเอ่อมันเริ่มตอนแบตเตอรี่เริ่มเต็มแล้ว ผมสังเกตว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์ที่เราชาร์จ charging session นั่นน่ะมันจะชาร์จเร็วกว่านิดหน่อย ไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ ที่เราชาร์จด่วนมันร้อนไปมั้งแล้ว บี เอ็ม เอส มันก็บอกว่ามันชาร์จเร็วไม่ได้ประมาณนั้นไม่รู้นะ แต่ว่ายังไงมันก็ประหยัดไฟฟ้าไม่มันไม่มันมันก็ประหยัดเวลาเยอะนะเนี่ยที่เราชาร์จด่วนได้อะ แต่ว่า ผมก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเราอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ Leaf มันก็ยังรับตั้ง สามสิบห้า กิโลวัตต์เลยอะ แต่ว่า คันอื่นนะตอนมันไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะมันจะลดความเร็ว มันจะเป็นแค่ มันจะรับแค่ ยี่สิบ เนี่ยเอ่อ e-Soul อะ อยู่ดีๆก็จนถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงถึงแค่ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นน่ะ Leaf อะถ้าคุณต้องการชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้โดยเฉพาะ Leaf ใหม่นะ Leaf เก่า สี่สิบ กิโลวัตต์ hour นี่อันนั้นมันจะก็ช้านะ แต่เป็นโดยเฉพาะอันใหม่เนี่ยหกสิบสอง กิโลวัตต์ hour เนี่ยมันชาร์จเร็วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า คันไหนจะไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ก็เป็น Leaf ที่ชาร์จด่วนนั่นนะใช่ แต่ว่า เอ่อที่จริงอ่ะเอ่อมันไม่ได้หลายครั้งที่เราต้องการชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ่อถ้าเป็นคันอื่นนะถ้าเป็นเอ่อ e-Soul เพราะว่า e-Soul ตอนมันมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ขับได้เกือบจะเท่ากับ Leaf ตอนมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เอ่อส่วนใหญ่ถ้าเป็นโดยเฉพาะถ้าเป็น Tesla นะ ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วเพราะว่า Tesla มันขับได้ไกลอ่ะถ้าเราต้องรีบไปไหน แต่ว่าถ้าเรากินข้าวอะไรอ่ะมันก็อาจจะชาร์จไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อันนั้นก็มันนี่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ว่าส่วนใหญ่นะ เอ่อถึงแม้มันจะเป็น เอ็ม จี หรือว่าอะไรนะ ถ้าผม ไม่ ไม่ไม่รอหรือว่าไม่กินข้าวหรือว่าอะไรอยากจะรีบไป ก็ผมก็จะพยายามชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่นะแต่ว่านอกจาก ยกเว้นมั้งเอ่อ Leaf มันชาร์จเร็วอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ได้แค่ สี่สิบ กิโลวัตต์แต่ สี่สิบห้า สี่สิบ กิโลวัตต์ และ สามสิบสาม ที่มันรับตอนนี้น่ะ สามสิบสาม ใช่ตอน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ยังดีนะ เพราะฉะนั้น Leaf ผมอาจจะชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าผมจะเดินทางไกลอะนะเพราะว่ามันมันถ้าเราชาร์จเอ่อถ้าเราชาร์จบ่อยเราก็ต้องเสียเวลาแวะไปชาร์จด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า โซเว โซเวผมผิดหวังนะ เพราะว่ามันชาร์จช้า มันน่าจะชาร์จเร็วกว่านี้ แต่ว่าโซเวนี่มันคงไม่ได้สำคัญสำหรับคนไทย เพราะว่ามันไม่มีที่เมืองไทย คนไทยไม่สนใจหรอก <laughs> จ้างมันตัวอะไรก็ได้ ใช่เออแต่ว่าโซลโซลนี่มันก็มีเออไม่ใช่โซลมีที่เมืองไทยใช่ใช่ เออ แต่ว่าโอเคเนี่ย ทุกคันนี้ก็ใช้เวลา สักหนึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะ นอกจาก Leaf ใช้เวลา ห้าสิบสอง นาทีหืมหืมดีไหม โอเค เสร็จหมดแล้ว แต่ว่า โอเค อืม จริงๆนะ ผมไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมมีโอกาส ไม่ให้แบตเตอรี่มันร้อนไป เริ่มที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศา ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ คงจะเป็น สามสิบห้า สี่สิบหก องศานะก่อนเราจะเริ่มชาร์จนะ และที่เมืองไทยมันคงไม่ดี มันคงจะ overheat นะ โดยเฉพาะหน้าหน้าร้อนนะ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะจะลองนะ เพราะว่าผมก็มีใช่มันจะมีอันนั้นนะ โอ บี ดี คราวหน้าน่าจะเอาไปด้วยที่เมืองไทย หรือว่าซื้อซื้ออันใหม่ที่เมืองไทยก็ได้ แล้วเราก็ลองลองยืม <laughs> เนอะจะเราเราไป ดีไหมเราไป เราไปหา ศูนย์ Leaf แล้วก็ถามขอยืม Nissan Leaf แล้วผมก็จะลองขับไปแอล ที่เชียงใหม่ก็ได้ แต่ว่าต้องรอให้โควิดมันหายแต่ว่าตอนนี้มันก็อาจจะโอเคแล้วมั้ง แล้วก็เราก็จะดูนะว่ามันจะมันจะแย่แค่ไหนใช่ <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวโดนแบนจาก Nissan Leaf เลยเขาบอกไอ้ไอ้ไอ้เบียวนี่ไอ้ตามนี่ไม่ต้องมาแล้วไปไปไปไม่มีหรอกแล้วไม่มี <laughs> โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ